เก้าสิงหเกจิอาจารย์ สิงห์บุรีเป็นดินแดนแห่งความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ถึงแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ก็มีวัดวาอารามที่สวยงามเป็นจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางศาสนาและวิธีการดำรงชีวิตที่สงบสุข มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพนับถือของชาวสิงห์บุรี และประชาชนทั่วไปหลายท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเก้าเกจิอาจารย์ได้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งชาวสิงห์บุรีได้จัดสร้างอนุสรณ์ไว้สำหรับให้ชนรุ่นหลังได้กราบไหว้บูชาระลึกถึงความดีงามที่ท่านได้สร้างไว้ให้แก่ลูกหลานชาวสิงห์บุรี เก้าสิงหเกจิอาจารย์ที่ชาวสิงห์บุรีได้จัดสร้างไว้ที่บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ได้นำพระภิกษุที่จำพรรษาที่วัดในจังหวัดสิงห์บุรี มีชื่อเสียงทำคุณประโยชน์ต่อประชาชนชาวสิงห์บุรี มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ ที่สามารถช่วยเหลือประชาชนทั้งในจังหวัดสิงห์บุรี และผู้ที่ศรัทธาทั่วไปให้พ้นทุกข์ได้ และท่านได้มรณภาพแล้วทุกรูป จังหวัดสิงห์บุรีได้จัดสร้างเก้าเกจิอาจารย์ เป็นลักษณะรูปหล่อสำริดและได้ประดิษฐานไว้ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ในศาลาเก้าสิงหเกจิอาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งจะกล่าวเรียงตามลำดับที่ประดิษฐานณศาลาเก้าสิงหเกจิอาจารย์ดังนี้ พระอาจารย์ธรรมโชติ ธรรมโชติรังสี ชาตะ พุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสาม มรณะ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า วัดโพเก้าต้น หมู่ที่แปด ตำบลบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือนเจ็ด ปีมะโรง พุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสาม ในแผ่นดินสมเด็จพระเทพราชา ที่เมืองนครพนม บิดาชื่อ สมเด็จเจ้าพิรม เชื้อสายเจ้าผู้ครองนครจำปัก มารดาชื่อบาง พระอาจารย์ธรรมโชติ เป็นผู้มีวิทยาคมแก่กล้า ทั้งยังรอบรู้สรรพคุณของว่าน และตัวยาสมุนไพรเป็นอย่างดี ได้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บไข้ได้ทุกข์ที่พบเห็น ท่านผ่านไปทางไหน ก็ถือโอกาสทำการเผยแพร่ นามว่าผู้พิทักษ์ธรรม สำเร็จวิชากสิณชั้นสูง มีลูกศิษย์มากมาย แต่เมื่อถึงคราวที่บ้านเมืองเกิดภาวะคับขันเป็นกรียุค ถูกข้าศึกรุกราน ได้เป็นผู้ที่รวบรวมชาวบ้านให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บำรุงขวัญให้เกิดกำลังใจฮึกเหิม ต่อสู้กับพม่าข้าศึกจนย่อยยับไปถึงเจ็ดครั้ง ในศึกชาวบ้านบางระจันจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์ไทย ท่านสำเร็จวิชากสิณมั่นชั้นสูง จึงทำอภินิหารได้หลายอย่าง เช่น ย่นระยะทาง เดินบนน้ำ สัตว์ป่าที่ดุร้ายไม่สามารถทำอันตรายได้ มีอำนาจทางเมตตามหานิยม ทางมหาโชค มหาราบ แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และทางมหาอำนาจ ท่านได้สร้างเครื่องรางของขลัง สร้างพระพิมพ์ดินเผา และพระว่านมหาราบร้อยแปดไว้เป็นจำนวนมาก ทั้งที่พบแล้วก็มีที่ยังไม่พบก็มีอีกเป็นจำนวนมาก พระครูศรีวิริยะโสภิต หลวงพ่อศรีเกสโร ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด มรณะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ วัดพระปราง หมู่ที่เจ็ด ตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อศรี เกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด บ้านเดิมอยู่แสวงหา อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มารดาของท่านมีชื่อว่าบุญมี ชีวิตในวัยเยาว์ วัยของท่านเป็นไปตามแบบลูกทุ่งที่ชอบศึกษาค้นคว้าตำรับตำราโบราณในทางไสยศาสตร์เวทมนต์ อุปนิสัยเป็นคนจริงจัง ก่อนที่ท่านจะมาเป็นเจ้าวาดวัดพระปรางนี้ เมื่อท่านอายุครบบวช บิดามารดาก็จัดการอุปสมบทให้ตามประเพณีไทย ที่วัดสุวรรณราชหงส์ได้รับฉายาว่าเกสโร ขณะบวชเรียนอยู่ได้ศึกษาคันธุระและวิปัสสนาธุระ จนเชี่ยวชาญมีความรู้ พอสมควรแก่มรณวิสัย เมื่อบวชเสร็จได้มาจำพรรษาที่วัดโบสถ์จังหวัดอ่างทอง ที่วัดพระปรางนี้ท่านได้เดินธุดงค์คือการออกแสวงหาวิชามากับพระภิกษุรวมสามรูป คือพระอาจารย์เพชร พระอาจารย์พัฒน์และพระอาจารย์ศรี ทั้งสามรูปได้เดินธุดงค์มาถึงเขตตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจัน ญาติโยมในบริเวณใกล้เคียง จึงนิมนต์ให้ท่านเป็นเจ้าวาดวัดพระปราง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านมีความชำนาญในเรื่องเวทมนต์คาถา และเป็นคณาจารย์องค์หนึ่ง ที่มีกิตติศัพท์โด่งดังไปไกล จนเป็นที่ยอมรับของชนทั่วไป ทั้งใกล้และไกล อุปนิสัยส่วนใหญ่ของท่านนั้น หนักไปทางเมตตาสงสาร ให้ความอุปการะแก่คนยากไร้ไม่สะสมทรัพย์ เพราะท่านถือตามหลักธรรม อนิจจังอนัตตา ของทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีแต่เสียสละเพื่อความสุขความเจริญของคนอื่น ที่พึ่งพาแก่ผู้ยากไร้ ใครได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างไร หลวงพ่อมักจะชี้แนะในสิ่งที่ถูกที่ควรจนเป็นที่พออกพอใจ เกียรติคุณของท่านก็ดังมากยิ่งขึ้น ท่านจะพูดจากับทุกคนชนชั้น โดยท่านจะพูดเสมอว่า คนเรามีหรือจนเหมือนกัน จะแบ่งชั้นกันไปทำไม ด้วยอำนาจบารมีที่ท่านได้สร้างสมไว้นี้ ได้เป็นแรงบันดาลให้ท่านมีอำนาจตบะ มีเดชะและวาจาสิทธิ์ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปากศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีสัตว์ชนิดใดๆ กล้าทำอันตรายท่าน จึงมีสัตว์นานาชนิดมาอาศัยอยู่ในวัดพระปรางเป็นจำนวนมาก ในปีพุทธศักราช สองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลวงพ่อได้สร้างศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง ในการสร้างครั้งนั้น หลวงพ่อได้ออกเหรียญรูปเหมือนของท่านเป็นครั้งแรก มีลักษณะรูปพัดยศ หยดน้ำ หยักมุม ห่วงหูในตัว ด้วยเนื้อทองแดง มีกรอบสองชั้น มีช่อชัยพฤกษ์ซ้ายขวา ในช่อจะมีรอยขีดเก้า วางมือแบบสะดุ้งกลับ คือมือซ้ายจะพาดหัวเข่า มือขวาวางตรงหน้าตัก ซึ่งผิดแปลกกับเหรียญพระคณาจารย์องค์อื่นๆ ด้านล่างมีตัวหนังสือสามแถว คือ แถวที่หนึ่งมีคำว่าหลวงพ่อ แถวที่สองพระครู แถวที่สามสี ตรงกลางมีรูปท่านนั่งเต็มองค์ หน้าตรง พาดสังฆาติ ด้านหลัง ด้านหลังเหรียญเป็นภาษาไทย อ่านจากซ้ายมาขวาว่า ที่ระลึกในงานสร้างศาลาวัดพระปราง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คาถาขอมว่า อิติมานิ ท่านได้นำออกแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้ร่วมทำบุญสร้างศาลา พระครูสิงหราชมุนีวรนายก หลวงพ่อพูนสาคโร ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า มรณะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วัดสังฆราชาวาส ตำบลบางมัน อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี เกิดในตระกูลคหบดี บิดาชื่อนายใจ มารดาชื่อนางขอม เมื่อวัยเด็ก ท่านได้เรียนหนังสือกับท่านอธิการสอนวัดบ้านใหม่ ซึ่งวัดบ้านใหม่หรือวัดหงงาม เป็นชื่อเดิมของวัดสังฆราชาวาส ซึ่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้า พระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ได้พระราชทานชื่อวัดใหม่ว่า วัดสังฆราชาวาส ในสมัยของหลวงพ่อพูนสาคโร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า อายุ ยี่สิบ ปี ได้อุปสมบทและศึกษาเพิ่มเติมจากวัดต่างๆ บริเวณจังหวัดใกล้เคียง และเป็นเจ้าวาดวัดสังฆราชาวาส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แทนอาจารย์องค์เก่าที่มรณภาพ ท่านได้สมณศักดิ์จนถึงเป็นพระครูสิงหราชมุนีวรนายก ตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านได้ปฏิบัติมั่นคงในพระธรรมวินัย และได้บำเพ็ญชีวิตให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาตามหน้าที่ จึงเป็นที่เคารพนับถือของสาธุชนทั่วไป ท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สิริอายุ หกสิบหก ปี พรรษา สี่สิบหก พรรษา หลวงพ่อวร ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด มรณะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วัดโพแก้วนพคุณ ตำบลบางพุทรา อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ตำบลบางพุทรา อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเป็นพระภิกษุที่ปฏิบัติชอบ เป็นที่นับถือและศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป และนอกเหนือจากการเผยแพร่ธรรมะแล้ว ท่านยังมีความเชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนไทย รักษาโรคให้กับประชาชนทั่วไปที่เดือดร้อน แต่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ ท่านสามารถรักษาโรคผิวหนังประเภทกลากเกลื้อนขี้ทูดได้เป็นอย่างดี ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี หลวงปู่บุตรดาถาวโร ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก มรณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ วัดกลางชูศรีเจริญสุข หมู่ที่เจ็ด ตำบลพระกทัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ปีมะเมีย เดิมชื่อนายบุตรดา มงคลทอง ที่บ้านหนองเกวียนหัก ตำบลพุคา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี บิดาชื่อนายน้อย มารดาชื่อนางอึ่ง มงคลทอง เมื่อวัยเด็กท่านไม่ได้เรียนหนังสือ มีอาชีพทำนา เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี ได้เข้ารับราชการทหาร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด รัชสมัยรัชกาลที่ หก ที่จังหวัดลพบุรี เป็นเวลา สอง ปี เมื่อพ้นเกณฑ์ทหารแล้ว จึงมาช่วยทางบ้านทำนาอยู่ สี่ ปี และอุปสมบทที่วัดเนินยาว ตำบลโพนทอง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จำพรรษาอยู่วัดนี้หนึ่งปี จึงออกจาริก แสวงบุญ หาที่วิเวก บำเพ็ญสมณธรรม ธุดงค์ทั่วเมืองไทย เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงได้ย้ายมาพำนักที่วัดกลางชูศรีเจริญสุข โดยได้รับนิมนต์จากหลวงปู่เย็น ฐานะระโต ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สาธุชน ด้านการดำเนินชีวิต ที่รู้จักพอดี ไม่รับสมณศักดิ์ ไม่สะสม ปฏิบัติในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และรวบรวมแรงศรัทธาจากประชาชน พัฒนาสาธารณประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะด้านการศึกษา ศาสนา ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สิริอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี เจ็ด วัน พรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา หลวงพ่อเจ๊ก อาจารสุโภ พระครูอินทคณานุสิชน ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มรณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วัดระนาม หมู่ที่หก ตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ปีกุล ณ บ้านเดิมบางนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เดิมชื่อนายทองอินสุขุม มารดาชื่อนางถุงเงิน บิดาชื่อนายมะกล่ำสุขุม เมื่อยังเยาว์วัย ไว้ผมเปียยาว รูปร่างคล้ายคนจีน คนทั่วไปจึงเรียกว่าเจ๊ก ติดปากมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี ได้อุปสมบทที่วัดระนาม เนื่องจากได้อยู่กับพี่สาวพี่เขยที่ตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี และท่านได้เรียนวิชาไสยศาสตร์ จากอาจารย์หลายท่าน ศึกษาพระธรรม และสอนให้ทุกคนทำความดี ละเว้นความชั่ว ท่านเชี่ยวชาญทางวิปัสสนา กรรมฐาน วัตถุมงคลของท่าน ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เป็นมิ่งขวัญ และเป็นที่พึ่งทางใจของทุกคน ท่านเป็นหมอโบราณ ช่วยชาวบ้านสมัยก่อนๆเป็นจำนวนมาก วิชาหมอโบราณที่สำคัญคือ โรคพยาธิผิวหนัง โรคคอตีบ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบแปด ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ พรรษา หลวงพ่อสวง อภโย ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มรณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ วัดชีปะขาว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพระงาม อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ตำบลพระงาม อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ในสกุลพาณิชย์ และได้อุปสมบทที่วัดโบสถ์ จังหวัดอ่างทอง ท่านเป็นพระภิกษุที่สร้างวัตถุมงคลมากมาย ทั้งประเภทหล่อ เนื้อโลหะ เช่น พระสีดา เหรียญหล่อรูปเหมือนใบเสมา รูปหล่อ หรกลีบบัว เนื้อปรอท พระเนื้อผง ตะกรุด ผ้ายัน และพระลีลา มีห้าเนื้อ ได้แก่ เนื้อทองเหลือง เนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้ออลูมิเนียม และเนื้อโลหะผสม วัตถุมงคลของท่านเด่นในทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สิริอายุ หกสิบเก้า ปี หลวงพ่อแพเขมังกโร พระธรรมมุนี ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด มรณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัดพิกุลทอง หมู่ที่สาม ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเกิดเมื่อวันที่หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปีมะเสง เดิมชื่อนายแพรใจมั่นคง ที่บ้านสวนกล้วย หมู่ที่แปด ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรนางหน่าย นายเทียว ใจมั่นคง เมื่ออายุได้ สิบหก ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดพิกุลทอง และไปศึกษาธรรมะที่วัดชนะสงคราม จนสามารถสอบได้ปริญญาธรรมสามประโยค นับเป็นเกียรติประวัติแก่ทางวัดเป็นอย่างมากในขณะนั้น เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้อุปสมบท และต่อมาได้ไปจำพรรษาที่วัดชนะสงครามอีกครั้ง เพื่อศึกษาธรรมะและสอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค จึงกลับมาจำพรรษาที่วัดพิกุลทอง จนได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ดังนี้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้รับสมณศักดิ์ให้เป็นพระครูสัญญาบัตร ตำแหน่งพระครูผู้จัดการทางพระปริยัติธรรม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นกรรมการตรวจธรรมสนามหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้รับตำแหน่งรักษาการเจ้าคณะอำเภอท่าช้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอท่าช้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสามัญที่พระสุนทรธรรมภานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชสิงหคณาจารย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพสิงหบูราจารย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมมุนี ท่านได้สร้างสาธารณสมบัติมากมาย เช่น ตึกอำนวยการ ตึกเอ็กซเรย์ ตึกผู้ป่วยอาคารหลวงพ่อแพร แปดสิบหก ปี อาคารหลวงพ่อแพร เก้าสิบ ปี อาคารหลวงพ่อแพร เก้าสิบหก ปี ให้กับโรงพยาบาลสิงห์บุรี สะพานข้ามแม่น้ำน้อย สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา โรงพยาบาลประจำอำเภอท่าช้าง โรงเรียนพระปริยัติธรรม ห้องประชุมอำเภอท่าช้าง ห้องสมุดสำหรับวัด ศาลหลักเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ที่สำคัญท่านได้สร้างพระใหญ่พระประธานพร ซึ่งมีนามว่าพระพุทธสุวรรณมงคล มหามุนี หน้าตักกว้าง สิบเอ็ด วา สองศอก เจ็ด นิ้ว บุด้วยโมเสสทองคำ ยี่สิบสี่ เค จากประเทศอิตาลี ไว้ที่วัดพิกุลทอง จนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวพุทธ และเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งค่าก่อสร้างเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านบาท หลวงพ่อมีวัตถุประสงค์ในการสร้างดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นบุญกุศลและพุทธานุสติ สอง เป็นการสงเคราะห์ประชาชนที่ไม่ได้ร่วมก่อสร้าง ให้ได้บุญด้วยเหตุที่เห็น แล้วเกิดเลื่อมใสและเคารพกราบไหว้ สาม สืบอายุพระพุทธศาสนา ต่อไปจะเกิดเป็นขุมทรัพย์ เกิดปัจจัย ได้บำรุงการศึกษา เล่าเรียนพระปริยัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ สามเณรภายในวัด ซึ่งมีการศึกษาพระปริยัติธรรม ท่านได้รับความเคารพยกย่องจากประชาชนทั่วไป ทั้งในและนอกจังหวัด มีลูกศิษย์มากมาย ส่วนใหญ่เลื่อมใสว่าท่านเป็นผู้มีเมตตาสูง มีวิชามาก โดยเฉพาะด้านวัตถุมงคล มีความศักดิ์สิทธิ์ ช่วยค้าขายดี ทั้งคนจน คนรวย คนค้าขาย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จนได้รับขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย หลวงพ่อแพร ท่านมรณภาพในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี พรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา หลวงพ่อจวนสุดจิตโต พระครูจิตตานุรักษ์ ชาตะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มรณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดหนองสุ่ม หมู่ที่ สิบ ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปีเถาะ เดิมชื่อนายจวน ทิพกัน มารดาชื่อนางอิน บิดาชื่อนายเคลือบ ทิพกัน เกิดที่บ้านหนองสุ่ม ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จบชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนวัดหนองสุ่ม เมื่ออายุได้ สิบหก ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดหนองสุ่ม และเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ได้อุปสมบทที่วัดประสุข ตำบลประสุข อำเภออินบุรี อยู่สามพรรษา แล้วจึงอุปสมบทอีกครั้ง เมื่ออายุ ยี่สิบหก ปี และจำพรรษาที่วัดหนองสุ่ม เป็นเวลา สี่สิบหก ปี ท่านเป็นแบบแบบอย่างที่ดีแก่พระภิกษุทั้งหลาย ในด้านการมีวิริยะอุตสาหะ เป็นพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ ประกอบด้วยศีลจารวัตรอันดีงาม ตามลักษณะสมณะ ผู้รักสงบ มีเมตตากรุณาธรรมอันสูงส่ง ได้พัฒนาวัดและสถานที่ราชการต่างๆมาโดยตลอด เป็นที่เคารพกราบไหว้ของสาธุชนชาวสิงห์บุรี และจังหวัดใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก ได้เรียนวิชาไสยศาสตร์ จากอาจารย์หลายท่าน ท่านจะสอนให้ทุกคนทำความดีละเว้นความชั่ว หลวงพ่อมรณะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี พรรษา สี่สิบหก พรรษา
ในเขต อำเภอเดียวกันทั้งสามองค์ดำรงมั่นในธรรมวินัย